มาโผล่ตรงนี้ได้ไงไม่รู้นะคะ มาค่ะ เราจะพารอบๆเมือง มาทะเล มามาโผล่ทะเลได้ยังไงกับผู้ มาโผล่ทะเล เพราะว่าสวนดอกทิวลิปอ่ามันเขาว่าได้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจังค่อยไปเขา เพราะว่ามันต้อง test โคโรนา test โคโรนาว่าเฮามีโคโรนาบ่เราจังเข้าไปในหั้นได้ ก็เลยได้เลยมา เบิ่งเรือเนาะ มาเบิ่งเรือ เดี๋ยวจะพามาดูเรือแล้วก็ชมวิวทะเลกัน ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเรือทิพย์นะคะ เข้าใจคำว่าเรือทิพย์นะคะ เรือทิพย์ มาค่ะมา คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้เพราะว่าแบตไกลๆสุดแล้วเนาะ เป็นอย่างก็เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะที่รัก ทะเลทะเล มาค่ะมาเดี๋ยวไปดูทะเลกัน บ้านน่ารักบ่อันนี้ อันนี้คือเป็นบ้าน vakantie vakantie หมายถึงบ้าน บ้านสำหรับให้เขามาเช่าแล้วก็มาเป็นครอบครัวมาเที่ยว สามารถเช่าได้เนาะ ทะเลทะเล มาค่ะมาค่ะ อันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปู อันนี้เดี๋ยวสิมาตกปูเนาะ เดี๋ยวให้มันอากาศร้อนก็นี่ อากาศร้อนก็นี่เขาก็สิมาตกปูเนาะ จะมาตกปูแล้วก็เก็บหอยนางรม เรือก็จะจอดอยู่ตรงนู้น เรือของเราก็จะจอดอยู่ตรงนู้นนะคะ เนาะ หมวกหมวกมันสีเหลือง มาค่ะมา ชมวิว ลมเนาะ ไม่มีหรอ อันนี้มันไม่ ห้องเป็นสวยนะคะ ลมพัดแห้ง ทางนี้ก็ลมพัดแห้งเดี๋ยวตอนกลับ มาเลยค่ะที่รัก Ongeveer één uur deze trip deze trip één uur lang เราพาไปชมเรือนะคะ มานี่นี่ก็ได้ ก็ให้พี่ลินถือก่อน เออ ฮะ แบ็คแล้วเหรอ เออ เดี๋ยวจะพาไปดูเรือทิพย์ เรือทิพย์เนาะ เรือในฝัน นะคะ ล่องเขาอะ เรามาทะเล จากสวนดอกทิวลิปเราก็มา มาทะเล ก็ขับรถกลับประมาณจัก <laughs> ชั่วโมงสองชั่วโมงอยู่ที่หายไปโดนๆบ่ลงคลิปก็คือ นอนหลับในรถแน่ ขับรถมาเซรัน เซรันก็คือมาทะเล จากอัมสเตอร์ดัมก็มาทะเล เดี๋ยว ลงไปได้ไหมพี่เฟอร์ นี่นะคะ เออ เราก็จะมาดูเรือทิพย์เรือทิพย์ เรือเราก็มีอยู่แหละแต่เรือเราแข็งหน่อยก็เขา เนาะเรือเพิ่นได้ทาสีใหม่ หอนหอน summer ก็สิค่อยจังมาทาสีใหม่ เนาะ เราให้ชม เนาะเรือเนาะ อยากมีจั่งซี้จักลำเนาะ อยากมีแบบนี้สักลำ งามเนาะ เออ เก็บเงินก่อน คุณล่ะ Hoe ongeveer hoe duur dit voor deze เนาะ อืม
Zeven
สี่สิบพันกะเท่าไหร่ สี่หมื่นเนาะ อืม เรือทิพย์ของเราขยายได้ไหมเออจึ๊บ ขยายได้ เออ ขยายได้ เนาะ เดี๋ยวเราก็ จะกลับแล้วอะ ไปไปที่เรือของเรา เราจะไม่ถ่ายให้เรือของเรา เพราะเรือของเรามันเรือเล็กๆ <laughs> เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยกำลังเก็บเงินสิซื้อเรือใหม่อยู่ เก็บเงินจักหน่อยก่อน ซื้อให้ ซื้อให้คุณสามีเนาะ เรามี เราก็อยากให้ ให้พี่ให้น้อง เรามีเราก็ให้ได้ เราไม่ค่อยไม่ค่อยขี้ถี่เนาะ ไม่ค่อย ที่ อันไหนเป็นความสุขของครอบครัวเขาก็ ให้เนาะเอาที่รักถือให้หน่อย ตรงนี้แหละมันก็ไม่มีลมเนาะ เออได้เสร็จแล้ว เราไม่มีลมเห็นไหมปะมา ไปเราจะเดินกลับกันละ เราจะเดินกลับกันแล้วนะคะ เวทเวทผมแล้วมันไม่มีลมใช่ไหม เดินถอยหลังนะคะเพราะว่าสามี ปากแห้งลืมเอาลิปมา สามีย่างถอยหลังบ่ได้เฮาก็ต้องย่างถอยหลังอีก ตากล้อง ตากล้องก็หล่อนะวันนี้นะ เอาถ่ายตากล้องได้ไหม ยิงตากล้องได้ไหม <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มไหนทางเธอยายโลบนอีดูยาว ไม่เอา <laughs> ว่าว่าอยากออกกล้องเนาะเอาดูทะเลไปก่อนค่ะดูทะเลไปก่อนก่อนที่จะดูทะเล ใส่แว่น พอใส่แว่นก็อยากสวยอยากสวยเนาะใส่หมวกก็ได้หมวกมันหมวกมันจะปลิวเนาะ เดี๋ยวปลิวลงทะเล เห็นบ่ใส่หมวก งามบ่งามบ่ เนาะ แคทวอล์ก มาเอาแต่เรือนี่
ไปแล้ว
ขายเรือลำหนึ่งแล้ว ขาย ขายลำหนึ่งเหลืออีกลำหนึ่ง เออ ซื้อเรือมาก็มาทาทรงทาสีเนาะเขาก็ขายได้กำไรนิดหน่อย ก็ได้ได้โอเคอยู่ก็ได้กำไร เนาะอันใดเขาซื้อมา เออ เหลือแต่เรือลำหน่อย เรือลำหน่อยกำลังทาสีว่าในสอบ ผู้ใดอยากมาเที่ยวเก็บเงินมาเที่ยวเด้อที่พักฟรีอาหารฟรี ที่พักฟรีอาหารฟรีใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวนะคะเก็บเงินมาผู้ใดอยากมาเที่ยวส่งมาบอกเดี๋ยวสิเฮ็ดเรื่อง ให้มาเที่ยวเด้อ มาเที่ยว ที่พักฟรีอาหารฟรีเดี๋ยวเลี้ยงเองแล้วก็เก็บค่าเครื่องบินเอง จ่ายค่าเครื่องบินเองไม่จ่ายให้เด้อ เออใครอยากมาดูหิมะก็มาหน้าหนาวใครอยากมาดูดอกไม้ก็มาดูหน้าร้อน summer เนาะ ไปยังตรงย่างถอยหลังเพราะว่าสามีอั่น ย่างถอยหลังก็ได้ เออ <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่